นัดรวมพลกันแบบนี้ชาวแก๊งพระนางนิวเจนช่อง 3 กว่า 30 ชีวิต นำทีมโดยริววชิรวิทย์ น้ำฟ้า จ๊อบ ไมกี้ ญดา มาญ่า และอีกเพียบ เดินขบวนสวยหล่อส่งความสุขและรับพรกันหลายฝ่ายหลายรายการ ทั่วตึกมาลีนนท์โดยเข้าสวัสดีปีใหม่และรับพรมงคลจากผู้บริหารช่อง 3 คุณตู่ปิยวดี คุณดิวปิ่นกมล คุณสมลักษณ์ณรงค์วิชัย และมาอวยพรแฟนๆสีสันบันเทิงกันแน่นห้องข่าวแจกความคึกคักสดใสต้อนรับปีใหม่ปีมังกรกับผลงานละครปังๆแน่นๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะถือว่าเป็นฤกษ์ดีเนาะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกๆคนก็ได้ไปสวัสดีปีใหม่กับผู้ใหญ่มานะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็อบอุ่นมากเลยเนาะ
สีสันก็ค่อนข้างหลากหลายมาก ดีใจที่ได้เจอทุกคนค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่เคยมาแบบว่าเจอเยอะขนาดนี้เหมือนกันก็เจียวจ้าวดีค่ะ สนุกดี
เราก็ได้รับพร เป็นของขวัญปีใหม่จากผู้ใหญ่ช่อง 3 ครับผม วันนี้ก็อิ่มเอมหัวใจมีความสุขมากเลยครับ ปีแรกของผมเลยใช่ครับผมที่ได้รวมตัวกัน หลายคนมากขนาดนี้ครับผมตื่นเต้นมากหัวใจเต้นตุ๊บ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 
ดีใจครับ คือเวลาได้มาอยู่รวมกันเยอะๆแบบนี้มันรู้สึกแบบว่า
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่น ได้มาพูดคุยได้มาแบบรวมตัวกันวันนี้คือเตะบอลช่องได้เลยนะจริงๆอ่ะวันนี้เพราะว่าครบแล้ว หวังว่าปีหน้าเราจะได้รวมตัวมารับพรจากผู้ใหญ่อย่างนี้เรื่อยๆ อยากเห็นหน้าอยากเจอพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม